และณต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอเชิญท่านพับกบแพ้ <laughs> พบกับมาแล้วครับ นี่ครั้งแรกของผมนะครับ ซื้อมา ยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้อะไรเลย เราจะมายืนกันนะว่าเราจะยืนได้ไหมอันดับแรกเราต้องหาที่หรือเปล่าครับ หมายความว่าที่อะไรวะ
ผมถ่ายให้ดีกว่าพี่มา ที่อะไร
ไม่ เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องไปเลย ลิกจะได้สอนพี่ไง
เฮ้ยผมก็สอนไม่เป็น
ไปก่อนเลยคุณลิก
ไปไหนอ่ะพี่ถนัดข้างไหนนำมา
ฝั่งนี้
เออ ยืนประมาณนั้นเลยครับ หัวอีกหน่อยก็ได้พี่
เหรอ
อืม
ปีสู้
เดี๋ยวมันมองเห็นไหมนะ ทำไมกูต้องมาทำอะไรมันนี่ด้วยเนี่ย ลองดูก่อนนะครับตอนนี้ขึ้นยังไม่ได้อะเราลองขึ้นดูก่อน เฮ้ย
แหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้อยู่
แล้วมันต้องยังไงวะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ปีโอเคอยู่โอเค
ไม่เห็นไปเลยสัก
ไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วนี่ไง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยครับพอพี่ปีขึ้นปุ๊บเนี่ยตอนแรกเราขึ้นอย่างนี้ไหมขึ้นจากฝั่งนี้นะ
โอ้ยเหี้ยเขาก็ไม่ค่อยดีเลย
ขึ้นปุ๊บ
นี่ลิกมาสอนหน้าดีดิ
อันไหนเอานี้เลยเหรอ
ไม่มาสอนเอามาสอนอยู่หน้ากล้องไง เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน
กล้องอยู่ไหนวะ
กล้องมันอันนี้ได้ โอเค
ผมก็ไม่เป็นอ่ะผมก็เอา เท่าที่รู้แล้วกันเขาจอดอย่างนี้ เอานะ
ไป
อย่างนี้นะขึ้นปุ๊บ เหยียบปั๊บแล้วก็เหยียบอย่างนี้
อ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอ
เออใช่เพราะเรายืนนี่ไง
แต่ตอนแรกมันต้องอย่างนี้เหรอ
บิดตัว ใช่ยืนเงี้ย
อ๋อพี่ยืนแบบสเก็ตอย่างตลอด โอ้ยเหี้ยเกือบ
เราก็ยืนหา balance มันปล่อยมันไหลไปก่อน
ย่อหน่อยย่อหน่อย
พี่ยออะไรวะเนี่ย เกรงเลยโคตรเกรง
อะไรปีแล้วก็ปิดไหลก็เหมือน
อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชม ไอซี ก่อนอื่นนะครับ ยืนก่อนครับ
เอามือเลขแปดเลขแปด เออ
มือไปแล้วอ่ะโคตรได้อ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ปีได้อยู่ปีได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ยอะไรครับเนี่ย
มือโคตร surf เลยอ่ะ
ไม่มีใครเล่นเป็นมาสอนกูบ้างเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งเล่นไม่เป็น
เออมันก็ไม่เป็นกันสักคน
นี่ไง
กันสักคน เรามามั่วๆกันอยู่เนี่ย
ยืนให้ได้ก่อน
นี่ยืนก่อนยืน
ยืนก่อนยืนขาเดียวก่อน
ตาย
ยืนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยยืนให้ได้ก่อนแล้วยืนอย่างเงี้ย
เก่งสอนเก่ง
ค่อยๆไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ผิดป่ะ
เนี่ยจะต้มมาแล้วนี่ไง
เออเฮ้ยลองรถมา
เฮ้ยฟรีได้อยู่นะได้อยู่นะ
เออมันก็ไปอยู่นะ
มาละมา
อ๋อ
นี่ก็ไปอยู่นะ
เหนื่อย
ทัพทีม
เหนื่อยกับการวิ่งหนีรถนี่แหละ
เฮลโล ทัพทีมหมามาซื้อนั้นมาอะไรนะซื้อเลนมาให้หนูค่ะ
เหนื่อยจังเลยครับทุกคน
มาเรียกให้หมามาขอสองดวง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ให้หมามาขอสอง
ถ่ายหน่อยนึง ช้าๆ
มันมาเอาซื้อเลนให้หนูไปดูเลนก่อนไปดูเลนมาก่อนนะ
เออ นั่นไงเข้าร่องเข้าร่อง
เ
เรื่องของพี่โต้สนุกกว่า
พี่ต้องไปเล่นที่มันเรียบๆตรงนี้มันเป็นจุดอะ
เหรอ
ตรงนี้มันเป็นร่องอะ
มาไปด้วยกันเลยเดี๋ยวไปสอนผมด้วย
แต่ต้องเมื่อกี้ฟรีได้อยู่นะเมื่อกี้
นี่ สอนเก่งสอนเก่ง
ผมมาสอนนะผมไม่ได้มาเล่น
ค่อยๆไม่ต้องยังต้องโยกพี่เอาขาตรงตัวมันงาน นั่นแหละ
เหี้ย เออมาเริ่มมาแล้ว
ถ้าจะให้โยกนะพี่ต้องให้ขึ้นตรงนี้ บิดเอาขาอันนี้ไว้ตรงล้อหน้าเท้าที่จะไถเนี่ยเท้าซ้ายเนี่ยไว้ตรงล้อหน้าถ้าไว้ข้างหลังมันจะหัวทิ่ม
อ๋อ
ไว้อย่างนั้น ปึ๊บแล้วก็ไถสองทีแล้วก็ขึ้นเลยแล้วก็ตรงตัว ตรงตัวให้ได้ แค่นี้ฝึกแค่นี้ก่อนให้มันคล่องแค่นี้ก่อน ไปไปกลับกลับตรงนี้ อย่าลืมเท้าข้างหน้า พี่เล็กเด้ นั่นแหละฝึกแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งเท้าก็ได้ ฝึกให้มันตรงตัวก่อนดี
โอ้ย
ฝึกก่อนแค่นี้ไม่ต้องอะไรเลย
เนี่ยทุกคน
แล้วก็ขึ้นแค่นี้แล้วเราก็
ตอนแรกที่เล่นน่ะกะว่าน่าจะผอมลงแหละตอนนี้เริ่มหิวแล้วเล่นไปสักพักนึงไงเริ่มหิว ไม่แล้วขามันวางยังไงอ่ะมันต้องวางเฉียงงี้ป่ะ
ตอนที่เริ่มค้าต้องเฉียงครับ
ไม่
เหรอ
เอาตรงก่อน
แต่ว่าตอน ออกตัว
ปึ๊บแล้วเราค่อยมาบิดทีหลัง ปึ๊บขึ้นก่อนเราค่อยมาบิดค่อยๆเราไม่ต้องรีบ
อ๋อ
คือเราตั้งสติทุกอย่างเราไม่ต้องรีบแล้วก็บิด บิดแล้วค่อยครับซ้ายขวา
ตั้งขาตัวเองให้ถนัด
มันต้องมีน้ำหนักส่งหน่อย
ปึ๊บ
เนี่ยพี่ไม่ต้องซ้าไปแค่แบบยืนแล้วก็แบบ ใช้ตัวใช้มือ หนักแล้ว มามา นี่มันก็ไม่ติดนะ
นี่นะครับคนปั่นผมแม่งไม่ยอมเล่นนะครับทุกคน
ต้องของมาให้แบบว่า
ดูครับ
ไม่ติดเออไม่ติดแล้วล่ะแต่มันจะ เลี้ยวไม่สนุกเท่าไอ้นี่
พี่ต้องเอาเท้าบิดก่อน
ไม่ชินหรอ
ต้องเท้าบิดก่อนแล้วให้รับ
ปวดขาว่ะ เอาแล้วโตมีเพื่อนเล่นแล้ว
หรือต้องเอานี่มันเรียบๆก่อนเพราะว่าถ้า เนี่ยแนวเนี่ยแนวเนี่ย
ไปตรง อะไรป๋า แก๊งเด็กปั๊ม
ขึ้นแค่เนี้ยแล้วก็ลองโยกเอียงตัวนิดเดียว เอามือแบบ แรง
น่าจะที่เมา ทำไมคนอื่นเขาพลิ้วจังวะ เดี๋ยวกลับไปดูตัวเองเล่นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
นี่
ท่า
ว่า ปั๊ม ปั๊มปี หัดเล่นสเก็ตอยู่นี่ ทำไมอ่ะ เออจริงแล้ว อะไรนะ ที่ไหน
เกรง มันเกรงอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยอย่าลืมบิดเท้า ให้เท้า
ปวดขาหมดแล้วแหละเกรง
เท้ามันอยู่ในแนวเนี่ยอย่าลืมบิดเท้ามา
บางจากไหน
หมามันเล่นหน้ากล้องนี่
บางจากที่ไหนก็มานี่ดิดีอยู่เนี่ย
เนี่ยบีอย่าลืมบิดเท้า เพราะเท้าบี
ดีมันเป็นตรงไงอ๋อบางจากก็งงเอ๊ะบางจากไหนวะ
แนวอากาศ
หน้าแข้ง
ว่า เที่ยงคืนไง มีพวกใคร อยู่เนี่ยเมื่อไหร่แม่กินด้วยนะ เมื่อไหร่แม่กินด้วย
เออ บีต้องใช้มือไหนต้องใช้ต้อง
ฮะ
แบบนี้ละ
ไม่มีอะไรเลย
เราก็แบบไม่เคย ให้แต่อย่าลืมบิดเท้า
ปีเล่นเซิร์ฟอยู่ เออ
แต่ละคน แค่เรียกเข้ามานี้ใช่ไหม นี่ผมไปคลายออกประมาณ
ดูดู เอาให้ผมดูคนดูฟังแล้ว โอ้พี่บอกได้พี่จีเออ
มันบังคับไม่ได้มันมาเองกลับไปฝั่งนู้น แบบนั้นแหละ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยไปละ
วีจะย่องไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ ไม่เอาให้มันชินก่อนอย่าเพิ่งไปปรับเยอะ อย่าเพิ่งปรับเยอะ
เราต้องทำมือนี้ใช่ไหม
เออจริงบอกว่า ไม่เหมือนไดโนเสาร์อ่ะ
มาดิครับน้องๆ เอาเถอะก็ไม่ค่อยดีอยู่ด้วยเว้ย
โอ้ร้อนได้
ทำไมผิวมันดังวะ ฮะ
ร้อนมาก
ใช่ร้อนมาก
ไม่รู้ใส่แมสทำไมเนี่ย
มันอันนี้ด้วยไง
ไม่รู้ใส่
มันร้อนอะซีเมนต์
ปวดขามาก
แม่เราเล่นมาหลายอย่างไงเราก็เลยต้องหาจุด balance ของผมพี่ขอ
ติดแล้วว่ะพี่
ของผมมารอเล่นอันนี้เลย
ติดแล้วเนี่ย
เหรอ ของพี่ก็ติดนี่หว่า
นี่ติดแล้วนะ
แล้วเลือกสีถูกซะด้วยสีขาวตับปึ๊ด ป๋าไปเอามาเร็ว
ไปผมเป็นไม่ได้
เฮ้ยเล่นของผมไหม เดี๋ยว
นิ่ม
เนี่ยแล้วมันถ่ายอย่างเงี้ย โอ้ตาย
เอา ถ่ายเอาไว้แบ็กเมย์
ต้องใจเย็นทำเร็ว 10 นาทีอยู่เลยเนี่ย
เออชั่วโมงนึงไม่ถึง
ตัวหาหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยมือเขาบอก